สืบเนื่องมาจากสมัชชาสหประชาชาติได้มีมติเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2556 รับรองให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นักวิทยาศาสตร์ดิน เพื่อมนุษยธรรมพระองค์แรก และพระองค์เดียวของโลก จังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานี ได้มีการจัดงานวันดินโลก ภายใต้แนวคิด รักปัตตภีคืนชีวีที่หลากหลายให้ผืนดิน Keep Soil Alive Protect Soil Biodiversity ขึ้นณสถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานี ตำบลท่าอุแท อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายศักดาพร รัตนสุภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดงาน โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พิพิธภัณฑ์ดิน นิทรรศการของหน่วยงานการเสวนาวิชาการ เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรไทยสู่ความยั่งยืน การมอบรางวัลแก่หมอดินอาสาดีเด่น การออกร้านจำหน่ายสินค้าของกลุ่มเกษตรกร เกษตรอินทรีย์ นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานสามารถถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกณจุดเช็คอิน ปอเทืองเมืองคนดี และสุราษฎร์ธานีเกษตรอินทรีย์ ซึ่งมีหน่วยงานเจ้าหน้าที่ หน่วยงานภาครัฐเอกชน เกษตรกร ประชาชนทั่วไป หมอดินอาสา และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมงาน